สวัสดีค่ะ พี่ไฟลี่เองนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันค่ะว่าแอปพลิเคชัน Youpik คืออะไร ดีจริงไหม แล้วก็ได้เงินหรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายของแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ ก็คือเรามองว่าทุกๆ คนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มี follower เยอะๆ เท่านั้นนะคะ ทุกๆ คนค่ะ สามารถบอกต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารู้จักได้ค่ะ เราถึงเรียกเหล่า Youpiker ของเราว่า Key Opinion Customers แอปพลิเคชัน Youpik เนี่ยเป็นแอปที่รวมเอา สาม อย่างไว้ด้วยกันค่ะ ได้แก่ Online Shopping Cashback แล้วก็ Affiliate ค่ะ Affiliate เนี่ยคือการที่คุณเนี่ยแชร์เอาลิงก์ของสินค้าออกไป แล้วเพื่อนของคุณเนี่ยมาซื้อผ่านลิงก์ที่คุณแชร์นะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ ง่ายมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะคะ ต้องห้ามพลาดในการดาวน์โหลดแอปมาใช้กันค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า Youpik เนี่ยเขามีความเป็น community สูงมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณดาวน์โหลดแอปมาแล้วเนี่ยคุณจะยังเข้าไปเล่นไม่ได้ค่ะ ฟังถูกต้องแล้วดาวน์โหลดแต่เข้าไปเล่นไม่ได้ หลังจากที่ดาวน์โหลดแอปแล้วใส่รหัสคำเชิญแล้วนะคะ คุณก็จะสามารถช้อปปิ้งได้เลยค่ะ หลังจากที่เข้ามาในแอปนะคะ ก็จะมีสินค้ามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Daily Deal หรือสินค้าจากหลากหลาย category ค่ะ คุณสามารถช็อปสินค้าได้ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ option ของการซื้อแล้วก็ได้ cashback และ option ของการแชร์ออกไปหาเพื่อนๆ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย คุณจะต้องมาเป็นสมาชิก Youpiker กันก่อนค่ะ อยากเป็น Youpiker ต้องทำยังไงง่ายมากๆค่ะ ให้ไปกดที่ปุ่ม Youpiker นะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างของแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ หลังจากที่กดปุ่มนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นสินค้านะคะ ที่เราเรียกว่า Youpik Choice ค่ะ ซื้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่อยู่ในหน้านี้นะคะ สินค้าก็จะส่งตรงถึงบ้านคุณนะคะ เมื่อคุณได้รับสินค้า คุณก็จะได้เป็น Youpiker ทันที ทันที การเป็น Youpiker ดียังไง หนึ่ง. คุณก็จะมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองค่ะ เมื่อคุณแจกรหัสนี้ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าแอปมานะคะ โดยการ invite จากคุณนั่นเอง ข้อดีอย่างที่ สอง ค่ะ ก็คือเมื่อเป็น Member Youpiker แล้วนะคะ ทุกสินค้าที่คุณซื้อในแอปพลิเคชันของเรา คุณก็จะได้รับเงินคืน อย่างที่เห็นวงกลมด้านล่างนี้นะคะ สินค้าแต่ละตัวเนี่ยก็จะได้รับเงินคืนไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถไล่ดูในแอปพลิเคชันของเราได้เลย option ที่ สาม ที่ดีไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเวลาที่เราเห็นสินค้าตัวไหนมันดีโปรโมชั่นมันแรง เราอยากจะบอกต่อเนี่ย เราสามารถใช้ปุ่มแชร์สินค้าค่ะ ซึ่งคุณก็จะเห็นเลยนะคะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยค่าคอมมิชชั่นหลังการแชร์แตกต่างกัน ซึ่งหลังจากที่เราแชร์ออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆมาซื้อสินค้าของเรา เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปเลย ง่ายไหมล่ะคะ อย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดแอป ใส่รหัสคำเชิญ แล้วก็มาเป็นสมาชิกมาเป็น Youpiker Community เดียวกันกับเราค่ะ